ถ่ายวิดีโอให้ไง ติวเตอร์เคยไปทัศนศึกษาหรือยัง
ทัศนศึกษาไม่เคย
แบบเข้าถ้ำเนี่ย ยังเหรอ
ฮะ
ยังไม่เคยไปเหรอ
ไปไหน
ไปทัศนศึกษาแบบไปถ้ำไปอะไรอย่างเงี้ย ทะเล
ไม่เคย
ไม่เคย อยากไปไหม
นักศึกษาที่เขาบอกว่าอันนี้คืออะไรหรือเปล่า
นี่คือทราย อะไรอะลูกจับอะไรนั่น อืม
มันเป็นเพชร
อ๋อ มันเป็นไอ้พลอยที่เขามาติดผ้า เห็นหรือยังน้ำตกสองสีอะนู่นน่ะ เห็นไหม
ไหน
นู่นสีทองกับสีขาวน่ะ
ทองตก
น้ำตกสองสี
อันนั้นสีเงินใช่ไหม
สีทองกับสีเงิน ใช่
สีทองอยู่ตรงนี้สีเงินอยู่ตรงนั้น
แม่น นี่หินงอกหินย้อยดู
ไหนไม่เห็นจะมีน้ำเลยเฮ้ย
เขาห้ามเขียน
แล้วเขา
อืม
แล้วเขาเขียนทำไมอ่ะ
ใครเขียนก็ผิดกฎหมายเขาห้ามเขียน เห็นหรือยังเนี่ย กระหล่ำดอก ที่เป็นชั้นๆเนี่ย กระหล่ำดอก
เห็น
อันนี้ก็คือม่าน
เดี๋ยวเดินมานี่ก่อน
อ่ะ ไปไปไป
ถ้าทำถ้าทำถล่มนี่นะ
เอ้ย ไปอู้อัน <laughs> เขาห้ามปุ่นบไดอู้
ทำไมถ้ำมันเยอะจังเลยไม่สุดด้วยเลย
สวยไหมมุมนี้สวยไหม
อืม
ไม่เห็นแค่ นี่
มันลึกจัง
บัวพันปีเห็นไหม อันนี้เหมือนอะไร
เหมือน
ข้างหน้าเนี่ย
เหมือนอะไรไม่รู้
เป็นชั้นๆเนี่ย
ไหน
เนี่ย
เหมือนอะไรไม่รู้อะ
เหมือนดอกบัว
ทำไม อันนี้มันโค้งนี่หว่านี่เงิน
<laughs>
เฮ้ยเจอพญานาคอีกแล้ว
ไหน
นี่ค่ะ
อ๋อ
แล้วเข้าไปสุดตรงนี้แล้วก็กลับเลยเนาะ
สุดตรงนี้แล้วล่ะ ทำน้ำเขาห้ามเข้า
กรุณาถอดรองเท้า
อืม อ่ะ ขึ้นไปกราบพระขอพรไป
ไหน
ถ้า ถ้าน้าทองถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจะพาไปเที่ยวทะเล อืม ขอน้าทองถูกหวย จะพาไปเที่ยวทะเล
น้าทองถูกหวยขอให้น้าทองไปเที่ยว
ถูกหวยแล้วจะพาไปเที่ยวทะเล
เออให้น้าทองถูกหวยแล้วน้าทองจะพาไปเที่ยวทะเลด้วย
สาธุ
ห้ามโดยเด็ดขาด